จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็ทำเอาเป็นที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกเลยนะคะเมื่อแม่แอนจักรพงษ์ค่ะทุ่มเงินกว่า 800 ล้านบาทนะคะเพื่อซื้อกิจการ Miss Universe แบบ 100% ซึ่งความตั้งใจในการซื้อกิจการนะคะก็คืออยากจะทำตรงนี้ให้เป็น Soft Power โปรโมทประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเพราะว่าเศรษฐกิจไทยนะคะขับเคลื่อนด้วยการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนในประเทศไทยให้มากขึ้นและสำคัญนะคะก็คือตั้งเป้าให้ประเทศไทยนะคะเป็นเจ้าภาพในการประกวด Miss Universe ในทุกๆ 2 ปีค่ะ ซึ่งการประกาศครั้งสำคัญครั้งนี้นะคะ JKN ค่ะได้เปิดเผยแผนการดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจนะคะโดยใช้จุดแข็งของแบรนด์ Miss Universe ค่ะต่อยอดด้วยการเปิดตัว Miss Universe Lifestyle นะคะซึ่งเป็นหน่วยธุรกิจเฉพาะค่ะเพื่อการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์ภายใต้องค์กรนางงามจักรวาลพร้อมนำเสนอเอกลักษณ์ของแบรนด์ Miss Universe อันทรงคุณค่าและช่วยเติมเต็มพอร์ตโฟลิโอด้านสินค้าไลฟ์สไตล์ของ JKN ค่ะเพื่อส่งมอบตัวเลือกสินค้าความบันเทิงและโอกาสทางธุรกิจนะคะที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของ JKN อย่างแท้จริงค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้แม่แอนของเรานั้นเนื้อหอมสุดๆค่ะเหล่านักธุรกิจนะคะต่างก็แห่แหนกันเข้ามานะคะและในขณะนี้ค่ะมีเจ้าภาพจัดงาน Miss Universe นะคะไปถึงปี 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแม้แต่แฟนๆนางงามเองเนี่ยก็แห่อวยกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะแต่ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมก็มีดราม่านะคะผุดขึ้นมาซะอย่างนั้นเมื่อมีภาพโปสเตอร์โปรโมทนะคะที่เป็นภาพของแม่แอนจักรพงษ์และสาวฮานาสนะคะ Miss Universe คนล่าสุดเนี่ยถูกแฟนนางงามต่างชาติแชร์ออกไปอย่างมากมายซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นโปสเตอร์เชิญชวนร่วมงาน Miss Universe Extravaganza นะคะที่จะจัดขึ้นที่สยามภาวลัยสยามพารากอนโดยมีสาวฮานาซันทรูนะคะ Miss Universe 2021 มาร่วมงานด้วยซึ่งบางคนก็มองว่าในภาพเนี่ยควรจะเป็นฮานาสิที่อยู่ข้างหน้านะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ค่ะอย่างเช่นที่ว่าอยากเป็นอย่างนวัดไหมแย่มาก Miss Universe เนี่ยจะต้องมาก่อนเสมอสินี่มันบทบังราชินีตัวจริงอย่างฮานาซันทรูชัดๆเลยเป็นรูปที่น่ารังเกียจนะคะพร้อมกับแท็กไปหาเพจที่ทำภาพโปสเตอร์นี้ขึ้นมานะคะซึ่งไม่ใช่เพจหลักค่ะท่านผู้ชมทั้งยังแท็กไปหาคุณแอนจักรพงษ์นะคะและบอกว่าคุณกล้าแชร์ภาพนี้ได้ยังไงนะคะแต่ก็มีคนที่เห็นต่างนะคะแล้วก็คอมเมนต์ว่านี่มันไม่ใช่โพสต์อย่างเป็นทางการซะหน่อยมาจากแฟนเพจอื่นนะคะถึงต่อให้เป็นโพสต์จากทางการทำไมเธอจะทำอย่างนั้นไม่ได้ล่ะงานนี้มันเกี่ยวกับการฉลองเจ้าของใหม่นะฉันไม่เห็นปัญหาเลยอย่ายึดติดกับรายละเอียดมากเกินไปนะคะซึ่งเกี่ยวกับดราม่านี้ค่ะท่านผู้ชมในกลุ่มของแฟนนางงามอย่างจ๊อกๆนางงามก็ได้มีการอัปเดตสรุปเรื่องราวดราม่านี้เช่นกันนะคะโดยในโพสต์เนี่ยได้ระบุว่าอัปเดตภาพเจ้าปัญหาทำทัวร์ลงแอนจักรพงษ์โดยนานาชาติแซะแรงไม่หยุดแค่เริ่มก็บ้งแล้วเพิ่งเริ่มทัวร์ก็มาไม่หยุดหลังจากที่แอนจักรพงษ์ได้เป็นเจ้าของ Miss Universe แบบ 100% แค่นี้ก็ทำเอาเพื่อนบ้านรอบข้างเข้ามาสวัสดีกับไทยแลนด์กันไม่หยุดเลย แต่ล่าสุดมีภาพเจ้าปัญหาออกมาที่เป็นเหมือนโปสเตอร์เชิญชวนเข้าร่วมงาน Miss Universe Extravaganza ที่จะจัดขึ้นที่สยามภาวลัยสยามพารากอนโดยมีฮานาซันทรู Miss Universe 2021 มาร่วมงานด้วยทำให้ภาพนี้ที่ถูกแชร์ออกไปจากแฟนๆต่างชาติดิ้นกันไม่หยุดพร้อมกับแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานาอย่างเช่นแค่เริ่มก็บ้งแล้วเจ้าของใหม่นี่ทำตัวเด่นเกินมากทำไมเธอถึงมาอยู่ข้างหน้าฮานัสใครก็ได้ไปบอกนางทีว่าเธอเป็นเจ้าของ Miss Universe ไม่ใช่ภาพจำของ Miss Universe ซึ่งภาพนี้กระจายไปทั่วโซเชียลของแฟนนางงามต่างชาติเลยทีเดียวด้านแฟนนางงามชาวไทยก็มองว่ามันเป็นงานเปิดตัวเจ้าของ Miss Universe คนใหม่ไงก็ไม่แปลกอะไรฮานัสก็แค่แขกรับเชิญมางานไม่ใช่งานเปิดตัว Miss Universe คนใหม่เสียเมื่อไหร่แต่หลายคนก็ยังงงว่าทำไมต้องเอาเจ้าของมาอยู่ด้านหน้างานนี้ก็เหมือนเป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยนะคะ ซึ่งก็สรุปเลยนะคะท่านผู้ชมก็คือแฟนนางงามต่างชาติเขาไม่พอใจที่ดูเหมือนกับว่าแม่แอนไปขโมยซีนนางงามจักรวาลนะคะแต่ใดๆเนี่ยคือโปสเตอร์นี้นะคะไม่ใช่โปสเตอร์อย่างเป็นทางการที่ทางเพจหลักปล่อยออกมาแต่อย่างใดนะคะแต่ว่ามันมาจากเพจอื่นที่ทำขึ้นมาให้เท่านั้นเองซึ่งก็มีคนออกมาอธิบายเหมือนกันนะคะว่ากระเทยดราม่าอะไรกันภาพนี้เนี่ยไทยซัชเชสเป็นคนทำแม่แอนเขาไม่ได้ทำนี่เขาก็แชร์โพสต์ขึ้นสตอรี่เยอะแยะเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรก่อนรอให้นางทำแล้วโพสต์ IG ค่อยสาบโอ้โหก็เรียกได้ว่าแค่เริ่มก็มีกระแสดราม่าซะแล้วนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่แอนจักรพงษ์ด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ